มาดูดอกไม้ข่อยเด้อ ดอกไม้ข่อย ว้าย ดอกไม้ข่อยเต็ม ดอกไม้ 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 พุ่นนะ กำลังออกซุมเจ้า แดดบ่มีแล้ว แดดหายแล้ว ตอนเนี้ย ตอนนี้สามทุ่มเด้อจ้า สามทุ่ม พุ่นนะ แดดยังอยู่อั่นบนภูเขาอยู่ แต่แดดยัง โอ้ย ฟ้า พุ่นน่ะ ว้าย นกจับ เนี่ย ใกล้จะสามทุ่มแล้วเด้อจ้า อีกจักนาทีไม่รู้ อันออกมาพามาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ข้อยขึ้น อันภูเขายังมีแดดอยู่ สามทุ่มแล้วเด้อเนี่ย เบิ่งดู รอบรอบฟ้ายังสว่างอยู่ สิให้เด็กน้อยไปนอนน่ะ <laughs> ข้อยก็นอนบ่หลับเด้อจ้า มันเพราะว่ามันยังสว่างอยู่ พามาชมดอกไม้ งาม อร่ามตา งามแท้ เห็นบ่ บาร์บีคิวข้อย โต๊ะก็ยังอันเก่าอยู่ ยังบ่ได้ใหม่ เบิ่งอีหล่าเก็บมาจากทะเลเมื่อวานนี้ เบิ่งดู เหมือนโตอันไดโนเสาร์อิหยังก็ T-Rex นะแหม อันพ่อใหญ่อั่น พ่อใหญ่ฝรั่ง อันเลาก็อยู่แถวนั้นแหละ อยู่ใกล้ทะเล เลาอั่นขี่รถจักรยานมากับหมาตัวหนึ่ง หมาตัวน้อยเด้อจ้า อันอีหล่าถือมาว่าสิเอากลับบ้าน ฉันขอซื้อเธอห้าปอนด์ว่าซั้น ห้าพาวห้าปอนด์ว่าซั้น ไอ้อั่น ไอ้ไม้อันเนี้ย ฉันสิไปอั่นตั้งไว้การ์เด้น อั่นสวนหญ้าหลังบ้าน จั่งซี้เด้อจ้า สวนหญ้าหลังบ้าน อั่นฉันว่าซั้น อีหล่าว่าบ่ว่าซั้น ฉันบ่ขายแล้วห้าปอนด์ว่าซั้น ฉันสิเอายี่สิบปอนด์ว่าซั้น แม่นางอันนี้เก้าขวบหนึ่งก็รู้จัก <laughs> พออั่น พอถือมาแล้วบัดเนี้ย พอถือมาแล้ว เกือบเข้ารถบ่ได้ <laughs> เราจะไปไสว่าซั้น ฉัน ฉันบ่เอา ฉันต้องเอากลับบ้านให้ได้ว่าซั้น เบิ่ง นางก็สรรหา เบิ่งดูนี่ ว้าย ได้มาจากทะเล อั่นพ่อก็ว่าไปเอาอั่น เอาสแลกทามันก็สิสวยเดะเนี่ย พ่อว่ามันเหมือนเป็ด ข้อยว่ามันเหมือนไอ้อั่น ไอ้ ไอ้ได ไอ้หยังเกาะ อั่น พวกไดโนเสาร์ อั่น T-Rex นั่นเด้อจ้าเบิ่ง นี่แหละ อั่นไปเที่ยวทะเลมาเมื่อวานเนี่ย เบิ่งดอกไม้ข้อย อันนี้ดอกทานตะวันย่าเอามาให้ อันนี้เอามาให้ลูกสาวต้นหนึ่ง แล้วก็ลูกชายต้นหนึ่ง เบิ่งย่าเพิ่นเด็ดมา เอามาฝาก นั่นแหละ เอาบรรยากาศยามเย็นมาให้เบิ่งเด้อจ้า <coughs> บรรยากาศยามเย็นอยู่ประเทศเวลส์เด้อจ้า เบิ่งท้องฟ้า งามงามเด้อจ้า เบิ่ง พู้นน่ะ อีเกิ้งก็ออก <laughs> อีเกิ้งออกแล้ว <laughs> อีเกิ้งบ่สนใจแล้วว่ามันสิ มันสิมืดหรือมันสิแจ้ง พู้นน่ะ อีเกิ้งอยู่เทิงฟ้าพู้นน่ะ เห็นบ่ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ นะ อืม ฟังเด้อซุมเจ้าท้องฟ้า สามทุ่มเด้อนี่ ป๊าดสามทุ่ม นางอันเอารถอันนี้มาจอด โอ้ย รถก็มาจอดอะไป ไปแล้วเด้อจ้า สามทุ่มยังมีแดดอยู่บนเขา ค่อยหนาว มันเย็นๆแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย